สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนป้านางนะคะ แล้วก็น้องใบเฟิร์นค่ะ เจ้าของสวนตัวน้อยนะคะ <laughs> เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมด้วยกันนะคะ
ไปกับน้องใบเฟิร์น
ตามมานะคะ
โอ้ยขี้เกียจเลย
เฮ้ยหนูขี้เกียจ นี่เอามาแนะนำหน่อยเร็ว นี่อะไรเอ่ย นี่ต้นอะไร
ไม่เข้าใจ
อะไรนะคะ ดอกมิกกี้เมาส์
นี่ดอกอะไรนี่ดอกอะไรนี่ดอกอะไรเขินละ
นี่ค่ะบ้านป้านางนะคะ อยู่กลางสวนเลยค่ะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากมีพื้นที่แบบนี้บ้างนะคะ อยู่ข้างบ้านก็เป็นต้นมะม่วงนะคะ นี่ตัวนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวค่ะ ต้นขนุน นะคะ นี่มีบ้านสองหลังค่ะ ติดกันอย่างนี้นะคะ อุ้ย มีความสุขอยู่บน พื้นที่ของตัวเอง <laughs> ผักสวนครัวมีทุกอย่างเลย ทำอาหารก็มาเก็บอย่างนี้เลยนะ นี่ อยากกินอะไรอยากทำอะไรไม่ต้องไปหาซื้อเลยค่ะ โอ้ งามมาก คะน้า นี่ขนุน นี่ก็ลูกใหญ่ ดกขนาด ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนค่ะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนดี พริก พื้นดินสมบูรณ์มากเลยค่ะ ปลูกอะไรก็งาม แต่ก็ต้องมีน้ำเพียงพอนะคะ นี่บัวรดน้ำ นี่ต้นแก้วมังกรนะคะ ตะไคร้ต้นบวบนะคะ บวบมัน มีมะระขี้นกด้วย นี่ บวบแก่ไปแล้วค่ะ นี่น่าจะหมดซ้ำแล้วนะคะ ต้องปลูกใหม่ สวนป้านางนี้ก็อยู่ที่บ้านสำโรงน้อยนะคะ ตำบลหัวช้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เฟื่องเห็นแล้วชอบมากๆเลยค่ะ ก็อยากเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่ป้านางแกทำมาเป็นสิบๆ ปีแล้วนะคะ นี่ก็มากับพ่อกับแม่ด้วยค่ะ มากับพี่นิคม มากันทั้งครอบครัว แม่เขาเอิ้นผักอีหยังแม่
ผักปังไง
โอ้นี่เป็นผักปังใหญ่ นี่ผักปังใหญ่เป็นยอดมัน ป้าบอกว่าให้แม่เก็บไปกินนะคะ อันนี้เอาไปพัดบ่แม่ เอาไปลวกก็ได้เนาะ
พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะหรอก
นี่หมอนกำลังเก็บผักปังใหญ่
งามมากเลย
เกรงใจเขา
งามมากเลย
ปั้นหยัง
อะไรกอพันอย่างนี่ป้า
พออีเปิ้ลเพิ่นเอาเพิ่นซื้อ บ่แม่นแขกนวลบ่เพิ่นจังได๋เพิ่นเอาเพิ่นซื้อแขกดำกับแขกนวลมาตอนนั้นแขกดำน่ะก็
ฟักทองนี่บ่ไอ้แม่นมะละกอ
มะละกอแม่
ใหญ่จังเลย
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
ถ้ากลางดงน่ะบ่แม่นถ้ากลางดงน่ะต้นนั้น เพิ่นเอาเพิ่นซื้อแขกดำไปแขกนวลมาก็สิบ่แม่นแขกนวลบ่เพิ่นว่า
อันนี้เขาเอาไว้กินสุกบ่หรือว่า
สิเอาไว้เอาในมัน
อ๋อเอา
พันเป็นพัน
แต่ว่ามันกรอบกว่าบักฮุงยาวๆไหน
เอาไว้เป็นพันธุ์บ่
กรอบ
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์แม่นบ่
เป็นปีนี้
เราจะเอาในมันก็เลยปล่อยมันหน่อย
ปล่อยให้ไหวก่อนเนาะ
แขกดำ คือกันบ่กันตัวนี้
ต้นนั้นแขกดำต้นนี้แขกนวล
แขกดำ
แขกดำ
ลูกยอแล้วก็ ถั่วฝักยาวค่ะ ต้นมะกอก
เดี๋ยวไงจะเอา
มีมะม่วงมีมะนาวมีฝรั่ง มีครบทุกอย่างอะไรที่อยากกินก็ปลูกค่ะ ป๊าดแม่
ดีใจ
ลูกใหญ่
บ่อปลาดุก ไม่บอกปลาดุก
เนี่ยกล้วย
เอามีปลาดุกแล้วตอนนั้นเรามายังไม่มีลงปลาดุกนะครับตอนนี้
นี่ก็เป็นต้นกระท้อนนะคะ กำลังออกลูกเต็มเลย สมบูรณ์มากค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวนนะคะมะม่วงดก นี่ก็มะม่วงผักสวนครัวนะคะต้นตะไคร้นี่ปลูกไว้ขอบสระอย่างนี้นะคะ ดินสมบูรณ์น้ำพอเพียงนะคะก็ทำให้พืชผัก สมบูรณ์ไปด้วยนะคะ นี่ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ กำลังออกลูกนะคะ นี่ อยู่ต้นนู้นก็มีนะกำลังออกลูกเต็มเลย เล้าไก่ค่ะเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ นี่ นี่มีอีกสระหนึ่งค่ะ แต่สระนี้ไม่มีปลาเท่าไหร่นะคะ เป็นไข่ผำปะเขาเรียกผำผำนี่แหละค่ะ เฟื่องก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ผำ นี่ต้นคะน้าเม็กซิโก นะคะ ปลูกไว้ขอบสระ
ขุดใหม่นะครับปี47บ่อเก่า
มีเลี้ยงควายด้วยนะคะ เลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงหมู ว้าหมูก็อ้วนแท้แม่
หมูท้อง
โอ้
หมูแม่หมูขั่วหมู แม่พันธุ์
มีหมูแม่พันธุ์ค่ะ กำลังท้องนะคะ อ้วนตุ๊ปุ <laughs> ควาย3ตัว งามๆเลยล่ะ ต้นมันเบอร์รี่
หวาน
ตัดไปสิเขาบอกมันบริหวานค่ะว่าเขาเลย
มันเบอร์รี่หวาน
เขาอันนี้ก็เลยซื้อมาหวานคือเขาว่าจังได๋
หวานอีกตัว
ฮะ
ลองดูลองดู
หวาน ว่ามันสุกหลายๆว่าจะไปปั่น
เขา
ปั่นเห็นหนามมันเนาะ
อ๋อ
อืม
เอาเม็ดมันนี่บอกไปปั่น
อืมเข้าไปหน่อย
วิตามินซีเยอะเลยนี่
มันเบอร์รี่หวาน
หวานแห้งมันนะ
หวานหวาน
มันขึ้นใหม่ๆนี่หน่วยมันสิขนาดนี้
อ๋อนี่มันแก่แล้วเนาะ
แมนต้นมันแกมก็เลยหน่วยอันนี้มันหมากบ่ผด
โอ้เด็ดกินยังสิได้เลยแล้ว
มันหมากแรกๆนี่มัน
ฟินมากเลย
มันเบอร์รี่พันหวานนะครับ
มันเบอร์รี่
ข้างบ้านเลยหยิบกินได้เลย
เนาะ
ในวิตามินซีล้วนๆเลย
กินสดๆแบบนี้เลยค่ะ
มีประโยชน์มาก
แซ่บ
แต่ปะ เป็นไงหวานเลย เจ้าของมาบอก
นี่เอาแบบนี้เนี่ย
ไหนลองดู
ลูกเล็กลูกแบบกลมๆเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ดำๆนี่ค้ำๆนี่อร่อยกว่าลูกแดงนะ
ใช่
หวาน
<laughs> หวาน
ถูกใจเลยนะครับ
อร่อยอร่อย แซ่บแห้ง ด้วยน้ำดำได้ไหมด้วยน้ำดำมัน
มันจังหวานบ่
จะหวาน แซ่บ เออ
กูหาหน้าโหดกว่ะ
อ่ะ แม่นอยู่ ได้เหรอขาวนั่งมะม่วงขาวมะนาวโห
โอ้ต้นมันนี่
เห็นอยู่แต่ว่ามันบ้านแกไปไหน
ป้าป้าบ่
ป้านางพาสอยมะม่วงอยู่ ชมมะม่วงต้นมะม่วงด้วยกันค่ะ
ปลูกบนก้อนโถนั่น โถนั่นหน่วย
นี่อันนี้โชคอนันต์อันนั้นมะม่วงเขียวเสวย
มากระท้อนกำลังหน่วย
<laughs> แม่ก็เตรียมถุง <laughs> ได้หลายลูกแล้วค่ะ
วันนี้มันตาย มันตายช่วงมันหนาวๆ ไหม มันบ่ขึ้นลงหัน ข่อยก็เลยกวาดต้นนี้ไปใส่ฝุ่น ข่อยก็เลยซื้อต้นนี้มาลง นั่นแหละเอื้องนั่นน่ะ ต้นนั้น
ปลาดุกเนาะนี่ เลี้ยง อันนี้เลี้ยงทั้งขายเลี้ยงทั้งกินบ่
ป้าปีนี้น้ำมันยังเหลือ
บ่อปลาดุกค่ะ เลี้ยงขาย ทั้งขาย
มีเขาบ่
นี่มะม่วงอีแรดมาแล้ว
เขาเป็นบางหน่อย
นี่ นี่มักแฮงเลยมะม่วง ลูกแก่ๆ กับหน่วยๆ มีหงอนบ่
แต่ว่าเนื้อมันแน่นดีเด้
เนาะ
นี่กินหน่อย นี่โตะมันหมากสองรุ่นเด้
บ่อนี้นี่รุ่นสองยังคะ
รุ่น นี่รุ่นแรกมันติดแก่
อ๋อ หัวเหลืองๆ อย่างนี้
เออ นี่รุ่นสองคนนี่ เห็นบอกว่า
มันดีเนาะ มันแตกงาออกแล้วมันก็มีลูก <laughs> กระจายแบบเป็นวงกลมเลย
ตัดแล้วเห็นบ่ เขาตัดงา นี่เพิ่นได้ของ นี่แต่ว่าต้นมันเสียของเขาเป็นสูงนี่มันตะลิ่งอยู่
โอ้ ตะลิ่งปิง
มีแต่กำนันนะ เอาไปต้มใส่เอียนเลย เอาไป
เออ หน่วยดกอุบาทว์
เนี่ย มันสุกมันหล่นถิ่มเบิด
เนาะ
บักตะลิ่งปิง
แม่ กินบ่เปรี้ยวๆ
อุ้ย
ตะลิ่งปิงนี่แม่ อุ้ย
หมากกะลิ่งปิง
ตะลิ่งปิงตัว
มันจังให้เอามาหาปลูกเนาะ
นี่นี่ เอา
มันพวง สมบ่
เอาพวงนี่ สมคักแล้วนี่ พวงนะ
บางคนเขาก็ต้มใส่ปลาไหมอ่ะ
โอ้ มันเป็นสม
มะนาว มะนาวแป้นวิจิตร
มันเมื่อเขาเก็บขายให้
อ๋อ นี่ ต้องลูกแบบนี้นะแม่เนาะ
ลูก
ลูกใหญ่ มันจะมีน้ำ
แต่ว่ามะเขือมันหนาแต่
โอ้ หน่วยมันแก่ๆ คักแล้วเนี่ย
โอ้ หน่วยใหญ่ๆ จะดู
ใหญ่กว่านี้บ่ป้า
ใหญ่
โอ้ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น อยู่ลึกๆ ฝุ่นเนาะ ต้นหญ้า
เพิ่นว่าป้าไหนมันสิได้เพิ่นว่า นี่ก็เด็ดไปจังซี่แหม
เอามาแต่บ้านนั่น
เด็ดจังซี่
โลละ 10 บาท
โลละ 10 บาท เขาเอาไปตาก
โลละ 10 บาท
เฮ็ดยาแหมเฟื่อง
บ่ เฮ็ดยาเป็นเหมือนชาบ่
เออ ก็สิแม่นจังซั่นแหละ เขาขุดแต่ซ้ำ
อ๋อ
ยอดกับใบมัน
สิไปเป็นชาเป็นหยัง
เอาแต่ใบ
นี่อยู่บ้านขี้เหล็กนี่ เหนียวมาส่งบักอ่ำ บักอ่ำมันว่า โอ๊ย กูทันได้เก็บเลยว่ะ
ปลูกหลาย
ใบใหม่หลายเนาะ ปลาเข็งบ่น่ะ ใหญ่นึง โอ้มีตัวใหญ่ เข้าฝ่ามือเลยครับ
นี่ก็สวนมะเขือค่ะ
ก็นี่ผมเป็นบึงกาฬเนาะ
ต้องเห็นไหม
นี่ก็ฟักทองที่เก็บมานะคะ ป๊าด
เดี๋ยวเบิ่งสิดึงให้เบิ่ง
ลูกนี้เอาไว้ทำพันธุ์ <laughs> ป้าบอกว่าจะไว้ทำพันธุ์นะคะใหญ่อีหลีละป้าเอ้ยเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เป็นตะมันคักเนาะป้าเนาะ
หามันเลย มัน
มันหน่วยนี่ค่ะ
ให้มันแก่จัดก็ได้หรอกเนี่ยก็ได้ปล่อยมันแก่
อันนี้ค่ะ มันวายแล้วเนาะนี่ก็เก็บลูกมันมาไว้
อย่างมันเหี่ยวก็เลยเก็บ
อย่างนี้มัน
มันบ่ได้ไว้
จะสิมันอยู่ได้โดนมาป่ะ
อยู่ได้โดนมันแก่จัดไง
มันแบบว่า เดือนหนึ่งถึงบ่คือว่าจะซื้อไว้กินโดนๆ <laughs> หมายถึงว่าอยากรู้มันอยู่ถึงเดือนบ่นะเวลาเฮ็ดกับข้าวสิไหม
นี่บอก ถึง
อืม รูปแบบนี้นี่นะเป็น
นี่ไปเห็นหวานนี่
แบบนี้ ได้ เป็น อะถุงหนึ่ง
ก็ประมาณแกงอันนี้นี่
เนี่ยลูกจะสิเนาะ
สดๆมันแก่จัดไง
อยู่ไว้ได้เป็นเดือน มันแก่จัด อืม
โหลด
เวลาเฮ็ดก็เฮ็ดทีละลูกเลย
แม่นถ้าก็แกงทีละลูกไอ้บันหอยเพิ่นก็สั่งแบบนี้คือกัน
แบบนี้ อืม
เอาลูกแบบเล็กๆนะพะนะแบบแกงทีลูกหนึ่งไปเลยอ่ะนะ
ประมาณ ทำทีเดียว <laughs> แม่นอยู่
มาแกงสั่น
เวลาเฮ็ดก็เฮ็ดประมาณ
เนี่ยนะ
พันธุ์อะไรนะ
อันนี้บึงกาฬ อันนี้จำพันไม่ได้
บึงการ
บึงกาฬอ๋อ
เอาของ
ตัวนี้
บึงกาฬ
เราข้าง
มันเป็นอีหยังมันเป็นลูกผสมอีหยังดอกมันเป็นซอง25 บาท
ลูกใหญ่โอ้เกือบ 9 โลเกือบ 10 โลครับ9
ถูกใหญ่ได้เก้า
โล โอ้อันนี้แม่พันธุ์นะครับ เอาไว้พัน
อืม อืม
พูดลาวคุณวะ
โอ้
โอ
สีเหลือง้
ในมันบ่ค่อยมีเดี๋ยวมันใหญ่ซื่อๆได้เฟื่อง
อ่า
โอ
ก่อน
้
สิว่า
เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
ใน
สิเอาในมันนั้น
เนาะ
เออ
ปาดเนื้อมันเหลืองอลาม
เนื้อแน่นเลย
เออ
แต่ในมันหน่อยได้อ่ะ ก็ข่อยสิว่านี่
อ๋อ
เบิ่งแต่ข่อยว่าข่อยสิเอาในมัน
แม่เนื้อแน่นอีหลี
แต่แค่นี้ในมัน
อืมแล้วจังสิก็เอาไปตากด้วยเนาะ
แมนก็ต้องไปล้างไปตาก
เอาในมันไปตาก
เนื้อมันเลย
คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศไร่สวนผสมบ้านป้านะคะเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่มีพื้นที่นะคะ หรือผู้ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ได้ดูนะคะเผื่อได้ปลูกแบบ นี้บ้างนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟื่องฟ้า Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ